YouKnow รู้ไว้ก็ใช่ว่า
ปาท่องโก๋ชื่อที่คุณอาจยังไม่รู้ แป้งที่นำมาจับคู่และทอดในน้ำมันที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อของปาท่องโก๋เป็นอาหารยอดนิยมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารมื้อเช้า หลายคนมักจะรับประทานพร้อมกับโจ๊กอุ่นๆ หรือกินคู่กับกาแฟร้อนๆสักแก้ว ก็จะทำให้มื้อเช้านั้นกลายเป็นมื้อที่อร่อยได้ สำหรับชาวจีนแต้จิ๋วและจะเรียกอาหารชนิดนี้ว่าอิวจากล้วย ชาวจีนฮกเกี้ยนจะเรียกว่าอิวเจียโก้ยและภาษาจีนกลางเรียกว่าโยเทียว ความเป็นมาของอาหารชนิดนี้ย้อนกลับไปในสมัยซ่งใต้ แม่ทัพงักฮุยเป็นแม่ทัพที่ซื่อสัตย์มีความเก่งกาจและมีความสามารถในด้านการรบเป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาดังกล่าวแผ่นดินจีนต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากชนเผ่าต่างๆที่สร้างดินแดนของตนเองพร้อมกับยกทัพเข้ามาแย่งชิงดินแดนและทรัพยากรตลอดเวลา อีกทั้งราชสำนักทรงยึดคติรวมอำนาจทหารเข้ามาที่ศูนย์กลาง เน้นที่ขุนนางฝ่ายบุญมากกว่าฝ่ายบูทำให้กองทัพอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก แต่เมื่อแม่ทัพงักฮุยสามารถที่จะต่อสู้และขับไล่ข้าศึกออกไปได้ทำให้ประชาชนยกย่องเป็นอย่างมาก แต่การที่มีความสามารถโดดเด่นย่อมทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้น โดยเฉพาะขุนนางกังชินที่มีชื่อว่าชินคุ้ยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ภรรยาของชินคุ้ยจึงได้เสนอแผนการให้สามีไปยุยงฮ่องเต้เกิดความไม่มั่นใจ คิดว่าแม่ทัพงักฮุยคิดไม่ซื่อจึงเรียกตัวกลับมาจากชายแดน และใส่ร้ายป้ายสีแม่ทัพจนถูกประหารชีวิตในที่สุด เนื่องจากประชาชนมีความรักในตัวแม่ทัพงักฮุยเป็นอย่างมาก จึงพากันโกรธแค้นและสาปแช่งชินคุ้ยและภรรยา แต่ก็ไม่อาจที่จะทำอะไรทั้งสองได้ ดังนั้นประชาชนจึงนำแผ่นแป้งมาประกบคู่กัน และนำลงไปทอดในน้ำมัน พร้อมกับสาปแช่งสามีภรรยาคู่นี้ไปด้วย โดยเรียกอาหารชนิดนี้ว่าอิ๋วจากล้วย ที่มีความหมายว่าน้ำมันทอดชินคุ้ย และสร้างรูปปั้นชินคุ้ยและภรรยาในท่าทางคุกเข่าต่อหน้าสุสานของแม่ทัพงักฮุย เมื่อขนมชนิดนี้เข้าในสมัยรัชกาลที่ 6 ใหม่ๆ มีซิมแก่ๆหาบขนมอิวจากล้วยมาขายพร้อมกับปาท่องโก๋มีลักษณะคล้ายซาลาเปา แต่มีงาโรยหน้าปากก็ร้องขายขนมปาท่องโก๋เมื่อคนไทยซื้อขนมาอิวจากล้วยมารับประทาน โดยคิดว่าชื่อปาท่องโก๋เลยเรียกขนมชนิดนี้ว่าปาท่องโก๋ติดปาก มาจนทุกวันนี้นั่นเองจ้า
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ